TNW Ranger และโยผมนนท์ ในเกม Line Rangers กันครับ ก็ วันนี้จะมารีวิวตัวใหม่อย่าง เอ่อไว้ซูชิอะไรสักหนึ่งนะฉันจำชื่อไม่ได้นะ ก็ได้มาแล้วนะครับในร่าง ธรรมดา max นะครับ ไว เชฟซูชิฝึกหัดนะ แต่ถามว่าทำไมถึงไม่อัพเป็นร่าง hyper นะครับ มีเหตุผลอยู่เพราะว่า อยากลอง test เพราะว่ามัน skill แรกเป็น stun ไง เพราะว่าถ้าเป็นร่างนี้แล้วตายก็จะเป็นผลแบบ stun แน่นอนนะครับ ก็แต่ก็เสียมันก็คือ แม่นยำมันน้อยเกินไปนะ แม่นยำ skill แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เองแต่ถ้าเป็นร่าง hyper จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะเดี๋ยว test ให้ดู อ่ะ มาละไวนะครับ ก็เคลื่อนที่ไม่ได้แย่นะ ถ้าใส่ความเร็วในการเคลื่อนที่มานิดนึงก็อาจจะดีกว่านี้นะครับ มาถึงที่ว่าผม damage skill อ่ะ stun ไปหกวินะ ก็นานอยู่นะเห็นไหม อ่ะตัวที่สองมา stun นะครับ โอเค ก็ cooldown skill เก้าวินะ อ่ะ โอเค ก็ ตายไหม dash attack นะครับ เนี่ยมันก็จะปั้นเป็น damage ที่เป็น stun นะสับ skill แรก เห็นปะ วายก็ปั้นนะครับ แล้วก็ stun เอ้ยแต่ก็โยนข้ามแถวหลังอยู่นะ ถึงโดนผลักไปมันก็ยังอันนี้นะครับ เอ้ยโอ้มีเพื่อนได้ตัวนี้มาด้วย ฉันอยากได้ตัวนี้นะเนี่ย ตัวละครมันสวยอ่ะ เอาตรงแล้ว ดูดิ อ่ะ ก็ <laughs> เรียมทำงานแบบอันนี้มาก ก็ถ้าตายแล้วก็เป็น last attack นะสับตัวนี้นะ อ่ะเรียกหลายๆตัวนะครับ ดูว่าจะซันได้แค่ไหนเนี่ยก็ลึกอยู่นะ นั่นน่ะ ถึงหน้าป้อมเลยนะเมื่อกี้ มันก็ขึ้นหัวเป็นรูปซูชินะครับเมื่อกี้ โอเค ก็ test แค่นี้แล้วกัน test แบบนี้มันจะดูง่ายเกินไปนะ เราจะลองไป test ใน พี วี พี ดู ซึ่งทีมที่ฉันจะเอาไปก็เอาเรียมออกก่อนแล้วกัน โอเค ก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ขนนกเกือบเต็มนะ ป้องกันชนะไปรอบนึง โอเค โอเคครับผมมา ก็อุ้ยเจอสล็อต มา ลอง test กับสล็อตดูก่อนเลย ก็เป็นสล็อต max นะสำหรับทีมฝ่ายตรงข้าม ก็มีแนวคิดว่าจะทำสล็อตเป็นเก้าดาวเหมือนกันนะ แต่ก็ มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นน่ะ เก้าดาว โอเคนะครับ อ่ะ เราจะโฟกัสไปที่ Y ของเราแล้วกัน โอเคเอาซูมออกนิดนึง วายตายไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ก็ยังยืนอยู่นะ ยืนอยู่แถวหลังนะครับ อ่ะตาย อ๋อ แต่ยังไม่ตายดีนะ แค่ล้มไม่เฉยนะครับ แต่ว่าชีวิตพลังชีวิตน่าจะลดลงไปเกินครึ่งนะ ถึงล้ม อุ้ย โอ้ยไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย คิดว่าตาย เมื่อกี้กระเด็นแบบล้มทั้งแถบเลยนะ คิดว่าแบบตายทั้งหมดแล้วนะ เมื่อกี้ โอเค วายก็ยังยืนอยู่นะ เห็นไหม กองทัพวาย ก็เป็นสตันนะ ก็ถือว่า ตัวอื่นน่าจะทำงานเยอะกว่า เดี๋ยวดูก่อน โอเค ทีมต่อไป บากิ อ่ะลองดูว่าผมสับทีมนี้นะ มาลองดู ว่าวายจะยืนได้ไหม อ่ะเราจะพยายามใช้ทีมสองเป็นหลักนะ อาจจะดูว่าวายจะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ โอเค โอ้แต่โอ้โหตัวหนืด โอเค โอเค ไหวไหมเนี่ย อ่าลองดู ลองดู โอ้ยแต่เอมิเลียเขายิงแบบถ้าหลังฉันตายเรียบเลยนะ ไม่เพิ่มแร่พันธุ์ ก็แทบไม่เห็นวายเลยนะ แต่วายก็หย่อน skill นะ ไม่ได้แย่นะสับวาย ตายก็เป็น stun นะ แต่ข้อเสียคือไม่ทะลุนะ ถ้าทะลุน่าจะโกงกว่านี้มากเลย ถ้าทะลุวนๆก็คงใช้แต่ร่างธรรมดากันนะ เพราะว่าแบบ เป็น last attack อยู่แล้วนะ โอ้ ศัตรูแบบโหดมาก คือต้นเกมฉันเล่นแย่ด้วยแหละ <laughs> ต้นเกมแบบปล่อยจอยนะ เอมิเลียทำงานนะ ก็วายหาไม่เจอเลย ฝูงเอมิเลียบังหมด ออกมาแล้วแล้วนี่ไง โอ้โดนตันโดนตัน อุ้ย อ่าโดนตันครับผม โดนซูชิไปละจับ เอ่อ เจสสิก้าแสงนะ ก็ถือว่ายืนอยู่ไหมเหรอ ก็เห็นหัวอยู่นะ หัวใสๆนะ <laughs> ก็ปล่อยซูชิอยู่นะครับ สับวาย โอเค เอ่อ งั้น อ่ะลองปั้นเป็นร่าง เอ่อ ปั้นร่าง hyper แล้วแล้วกัน เพราะว่าจำเป็นต้องใช้นะ ก็หาวัตถุดิบอะไรไว้พร้อมแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะแบบแอนยำ skill จะอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ อ่ะ ปั้นเป็นร่างอันนี้ละ อ่ะ โดยรวมๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ พยายามทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็มากกว่าเดิมนิดหนึ่ง เกียร์ก็ใส่พื้นฐานนะครับ ก็อ่ะตัวจุติยัดไปแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้ไป max ไหม โอเค ก็ max เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ธรรมดาเลย ตีอยู่ที่ล้านหนึ่งนะครับ เอ่อ พลังโจมตีเดิม เก้าแสน นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ max น่าจะล้านแปดน่าจะถึงอยู่ อ่ะ ลองดูนะครับ อ่า ทีมบินตัวบินไม่เอานะครับ มีใครมีตัวใหม่แม็กไหมอยากเจอนะครับ เอ่อ ดัต ไม่เอา เอ่อ ทีมนี้ โอเค โอ้ เอ็ดเวิร์ด โอเค มา ลองดู ดูนะครับว่าวายในลีกมาสเตอร์สองจะยืนได้แค่ไหนนะครับ ก็อันนี้ค่อนข้างเดือดอยู่นะ สับท่าแสงในลีกประมาณนี้นะครับ ไหนก็ยืนอยู่นะ แต่แต่ต้องหลบให้รอดนะครับ ถ้าหลบไม่รอดก็ตาย โอเค นี่ไง last attack ละ แทบไม่เห็นเลย สับวายนะครับ อืม ไม่เห็นจริงๆนะ ซูชิขึ้นหัวไหม โอ้ย ไม่เห็นนะ วายโดนเรียบร้อย วายตายเลย ข้อเสียคือยืนแบบนี่ไปนะ โดน skill ง่ายมากเลยนะ ด้วยระยะยืนขนาดนั้น แล้วโดนแบบระดับเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหดโหด โอ้ย โดนเพิ่มแร่พัน ตัวโหดมาก ขอใช้เทมนะครับ โอ้โห บอทโหดอีก ฉันน่าจะแพ้ในตานี้ วายออกมาแบบตายเลยอะ <laughs> ไม่ได้ใช้ skill เลย ใช้ได้แค่ตอน last attack นะ เออวานแตกแน่นอน โอ้โห โหดนะครับ โหดสำหรับทีมนี้ ยอมรับ โอเค ก็เหลืออีกตาหนึ่ง ทีมเขามีที่มีท่าแสงแบบเดือดนะครับ นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เมื่อกี้แค่ตัวเดียวก็แทบจะตายแล้วนะ โอเค งั้นเอาเป็น เอ๊ะ อ่ะ ลองสู้กับสล็อตเก้าดาวดูแล้วกัน แล้วก็แซลลี่สเตทนะเดี๋ยวฉันจะให้ดูเนี่ย อ่ะ ว่าทีมนี้ตัวนี้น่าจะโหดอยู่นะ ว่าทำไมมันถึงโกงนะ เดี๋ยวดูนะ ว่าฉันโดน เอ่อ ไอ้นี่เท่าไหร่ โอเค ก็ไป ส่งไป อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ อุ้ย โห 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 แซลลี่สเตท โอเค เบาล็อกลงสวยนะเมื่อกี้ ก็ อืม วายยืนอยู่ไหม วายยังอยู่นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเห็นไหมวายปลาซูชิอยู่นะครับไกลๆอืม วายตายไปเนี่ย น่าจะตายไปแล้วนะสับวาย อ๋อยืนอยู่ยืนอยู่ตัวหนึ่งสองโอ้ยฝูงหนึ่งฝูงหนึ่งเมื่อกี้เห็นหัวหัวอยู่นะครับ โอเค ตุบเข้าไป ไม่เห็นซูชิเลย ว่าแต่ damage แรงมากนะ โอเคนะครับก็ แต่ข้อเสียคือมันโดน skill ง่ายไปนะ โดนแบบง่ายเกินอะ โอเคครับผมก็ชนะไปนะ โอเค ก็อ่ะให้ดู น่าจะใส่ไอ้นี่อยู่นะนี่อ่ะก็ว่าอยู่ว่าทำไมยิงแม่น เพราะจริงๆเขาก็สุดอยู่นะครับน่าจะได้พอได้หยุดไอ้นี่ โอเค ก็ขอดูทีมที่ฉันแพ้หน่อยแล้วกัน โอ้ดาบน้ำหนึ่งสองสามสี่แม่นยำสี่ละ ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว แปดตัว โอ้โห โหดจัดนะครับ ได้อะไรน้ำแข็ง แล้วก็ฟื้นฟูฟื้นฟูสองตัวนะ โอเคก็คงจะมีประมาณนี้แล้วมั้งนะ ก็เป็นการ test ตัวใหม่ย่อมๆนะสตัวใหม่นะ ตายง่ายเกินนะแต่รู้สึกว่าเป็นร่างแบบ hyper แล้วตายง่ายกว่าเดิมอีกนะ ก็เดี๋ยวนี้มี buff อะไร ลดผลิต ranger เราได้ธาตุอ๋อก็เดี๋ยวออกตัวไวโอเคก็ คงจะมีประมาณนี้แล้วมั้งนะ ก็หอคอยฉันยังไม่ได้ไต่เลยขี้เกียจนะครับ แล้วก็แต่ stage หลักฉันไต่ไปแล้วหมดแล้วนะครับ โอเคนะ stage หลักนี่ฉันไต่ไปถึงชั้นนี้ละชั้นนี้ยังไม่ได้ตีนะ โอเคก็คงจะมีประมาณนี้แล้วมั้งนะ ก็ ยังไงดีล่ะขอทุกคนโชคดีในการสุ่มแล้วกันนะครับก็ ยังมีเพิ่มโอกาสอยู่ไหมก็มีปลากับ ไวน์นะครับ ปลาประมง โอเค ก็คงจะมีประมาณนี้ก็คงไม่มีอะไรให้สุ่มละเพราะว่าได้ตัวที่ต้องการมาแล้วนะ แต่ตายง่ายมากเลยนะ โอเคก็คงจะมีประมาณนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มนะครับก็ขอให้ได้ตัวตามที่คนหวังไว้นะครับก็ บายครับผม
Summer.